ในช่วงนี้ถ้าใครยังพอมีสตุ้งสตังค์และกำลังมองหาบ้านมือสองราคาดีอยู่เนี่ยนะครับเขากำลังจะมีการจัดงาน ทรัพย์มือสองลดกระหน่ำนะครับงาน Home Loan เอ็น พี เอ Grand Sale สองพันยี่สิบสาม ในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า พฤศจิกายนนี้ครับ คุณณรงค์กฎบุญมาสุขนะครับเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารสมาคมสินเชื่อที่อยู่อาศัยเปิดเผยว่าสมาคมสินเชื่อที่อยู่อาศัยได้จัดงาน Home Loan เอ็น พี เอ Grand Sale สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ ยี่สิบ นะครับ มหกรรมสินเชื่อบ้านและบ้านมือสองแห่งปีที่จะรวบรวมทรัพย์สินรอการขายของธนาคารสถาบันการเงินบริษัทบริหารสินทรัพย์จาก สิบ หน่วยงานมาเสนอขายพร้อมโปรโมชั่นราคาพิเศษแล้วก็รวมสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำด้วย รวมถึงยังได้สิทธิ์ลดค่าธรรมเนียมการโอนและจดจำนองจากมาตรการกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์สำหรับที่อยู่อาศัยที่มีราคาไม่เกิน สาม ล้านบาทนะครับซึ่งมาตรการนี้จะหมดอายุสิ้นปีนี้นะครับก็เป็นโอกาสที่ดีครับสำหรับท่านที่ต้องการซื้ออสังหาริมทรัพย์เพื่ออยู่อาศัยหรือเพื่อการลงทุน
เราจัดมาในครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่ ยี่สิบ แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดงาน เอ็น พี เอ Grand Sale เนี่ยจะเป็นการจัดงานใหญ่ประจำปีของสมาคมสินเชื่อที่อยู่อาศัยนะครับ ในงานของของเราเนี่ย เอ็น พี เอ Grand Sale เนี่ยเราจะรวบรวมทรัพย์สินต่างๆ ในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบ้านนะครับคอนโด อาคารชุดทาวน์เฮาส์ที่ดินเปล่า พวกนี้ก็จะทำให้ผู้บริโภคเองสามารถที่จะมาเลือกซื้อได้ในราคาที่จับต้องได้นะครับ ในราคาที่เป็นพิเศษจริงๆ จากสถาบันการเงินที่มาร่วมออกงานนะครับ พร้อมกับทางสถาบันการเงินเนี่ยก็มีการจัดโปรโมชั่นในรูปของสินเชื่อ มาคอยสนับสนุนให้ท่านนี่สามารถซื้อทรัพย์สินในงานได้ จริงๆ แล้วอยากจะเชิญชวนผู้บริโภคทุกคนเลยนะครับว่างานนี้เป็นงานใหญ่ประจำปีนะครับอยากให้มาร่วมงานกันเยอะๆ
ภายในงานนะครับก็ยังมีบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติหรือว่าเครดิตบูโรครับแล้วก็ศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์มาร่วมกันให้บริการด้านข้อมูลเครดิตและข้อมูลอสังหาริมทรัพย์มือสองครับงาน Home Loan เอ็น พี เอ Grand Sale สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า พฤศจิกายนที่ Event Hall ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ
เป็นอีกหนึ่งงานที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัย และก็เรื่องของการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ละค่ะ